มาหาเบิ่งแมงจีนูนกับตายงพี่น้อง
มันบ่กินบัดนี้ ไม่คนบ่มีบัด กินแล้วใบสักบัด
ใบสักนี่มันกิน มันเฮาไปกินมันกินบ่ได้ ใบนี่ก็ใบกินคูณหนึ่งเด้อ อะไร โอ้ย ต้องแช่น้ำ
ผม
คุณพี่น้อง
เดี๋ยวให้มันไป
ให้มันเดี๋ยวไปกินต้นอื่นดอก ให้มันลงดินซะก่อน อันนี้ปล่อยซะก่อน ปล่อยไว้จะขึ้นซะก่อน <laughs> มันอ้อมอยู่นี่ละ เบิ่งพี่น้องพุ่นนะครับ แต่ว่าบ่ทันเอาครับพี่น้อง บ่ทันเอาเพราะว่า มันเป็นใบสักพุ่นนะครับ พุ่นนะครับ เป็นงวนเป็นงวนอยู่พี่น้อง พุ่นนะ
ใบนี้ มันเลยมื้ออื่นนี่หมดแท้
เบิด เบิ่งดูพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเอามื้อนี่ มันเป็นใบสัก กินบ่ได้ว่าทำไป
โอ้โห
โอ้ย เป็นงวนเป็นงวนอยู่ ย่างไปที่ผมบ่มีบ่ ไป ให้มันกินรถมื้อนี้ ต้นขามมันมีเนาะแถวเนาะ อ่ะ หน้าเขาดิ หน้าเขาจะเข้าไปเขา
มาบักถังนั่นละ
เจ้
ที่มันมาถัง ไปกับหน้ายายไล่อยู่เด้ ยายไล่
ที่ว่าสิขายผมนะ
นอนคิดกันเด้อ ผมว่ามันสิตายเนาะ ถ้ากันมันเผานี่ ถ้ากันว่าต้นสักสิตายบ่ตาย
บ่ตายเด้ต้นสัก
ไหม้ปึ้มบึ้มขึ้นแม่งตาย
แฮงงาม
ต้นสัก
แฮงเผาแฮงเป็นได้ฝุ่นแฮงงาม
มันจะออกดอกมันจะกินมันกินหมดไหมมัน ทำฝนตกเทื่อเดียวมัน อันนี้ฝนตกมันอยู่ในบ่ไปขามบ่ปุ้งบัดนี่
เนาะ
กินเทื่อนั้นเทื่อนี้ไป
มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามาไต่แมงจีนูนเด้อ บักเหลา บักเหลา มันลอยกัดโลดเด้นี่ มันลอยกัดโลดอันนี้
มันล่มแห้งใช่ไหมเหมือนล่ม ต้องว่างอยู่กันสิ
แม่นบ่แดงๆ
ใส่
เอาพ่อ
แดงจริง
ขาเจ็บขา
บ่เป็นหยังครับหยัง
ขาพี่ก็
โอ้ขาพริกเปลี่ยนพริก
อยู่ไสก่อนแม่กินนู่นอยู่ตัวใดก่อน
นี่เขาแดงคืออยู่เห็นติ
นี่ต้น นี่บาดนี้เฮาเอาไฟสอดเบิ่งเดี๋ยวว่าสิติ่งมันสิลงมาหาไฟเด้
มันลงมาหาไฟนี่
โอ
ทางเหียน้นี่
เขาก็เอานี่เขาก็เอาไฟเส้นนี่
เอาไฟไปดิบ่
มันสิลงมาหาไฟ
ถึงสิบ่
เขาปิดประตูอันเลย
เอา เดี๋ยว
เนี่ยลงมาเราจับไปปุ๊
มันสิลงมาหาไฟเลย
ปุ๊แม่ปุ๊
จับพี่โน่จับ
คุยเอาแล้ว
พี่โน่นั่นเก็บเลยเด้อ
เก็บเลยเก็บเลยเร็ว
จริงๆนะคันโอ้ลมแห้งเลยคันลมแห้ง
นั่นลงแล้วพี่โน่มา
ลงลงลงเก็บแม่เก็บแม่บอลบอล
เร็วมาเร็วมาเร็ว
มันก็สิอยู่น้ำลม
เห็นว่าจะเอ๋มาเก็บแม่ บุกเขาเก็บ ไอ้บุกอยู่คนหล่อบัว
เดี๋ยว
แห้งลมแห้ง
พี่โน่แม่พี่โน่ กวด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 แม่แล้วแม่แล้วแม่แล้ว
หัวต่ำกัน เอ้หัวต่ำกันเด้อ
ลมมันแห้งมัน
คือใส่หลังพี่โน่เลย
เร็วเอามาไหม
ใช่ไหมครับ
มาแม่นี่หัวนี่ชวนโอ้ยยังวะ
ไม่เย็นแบบนี้เนาะ
มาเร็วๆช่วยกันเร็ว
มันลงแล้วมันลงแล้วเนี่ย
เอาแบบนี้เนี่ย
ลมมันแห้งมันบดมัน
โอ้โหสุดยอดเลย พี่น้อง
เอา
ๆพูดนะ
เบิ่งเด้อบัดนี้
พี่เด้อพี่เด้อ
กวดกวดกวด ลงไปกลางนี่เลย
ใส่ตรงกลางวะ
มาเด้อครับ ช่องกินไทยเที่ยวไทยพามากินดิบหมดเด้อเนี่ย
เอา แม่ง
โอ้ยกินดิบแซ่บคือหยังนี่ครับ
ลมแห้งมันบด
นั่น ไปทำมาเลยลูก
คือมันเป็นมวยโอ้เต็มเสียยะเอ๋อยู่บุญ
จะมาจับอยู่หัว
อยู่หลังเขาเลย
เพียเต็มเสียยะเอ๋อยู่เพียเห็นบ่เพีย
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิแล้วเนาะ
พอละพอแล้ว
มาตรฐานพี่น้อง
เสีย
เสีย เฮียกับมันได้ซ้ำกัน
โอ้สิเขาอิ่มกลมคือที่เอียนวัด
คนครับ
เราไปได้ว่าฟังแล้ว หัวเอา
โอ้มันไหลไปพูดอะ
คุณนะมันลงทางคุณว่าคุณอ่ะมันลงวันผมว่ามันลงนี่
กระบอกมันกินใบจะว่าเหียนเบิดเนาะ
แม่พูดอะแดงก็ครึ่งเลยพูดอะ พูดอะ
ใบมันเหียนจนไหนเบิด
โอ้มันลมแห้งมันเหรอบ่อยกับมันบนกับน้ำลมมันแรงน้ำลม
ถึงมาหาไฟเฮา มันบิน
ลมมันแห้งมันแรงน้ำลม
หัวเป็นแต่เมีย กวดกวดบอลกวด ครับความรู้สึกตัวเองในเห็นไหมกินนุ่นยายเอ๋
ก็แรกได้จ้านี่
มีช่องมั้งนี่
เก็บความกินพร้อมบ่
ไงขึ้นบุกไงขึ้น
เป็นยังไงเนี่ย
มวนบ่
หัวยุ่มยุ่มอยู่เนี่ย หลานชายครับ อย่าเหยียบแม่บอล หวบเล่นพี่โน่นนี่หวบนี่หวบเอา
โอ้ทั้งที่มันบนกับน้ำลมมัน
ใช่รูปให้
โอ้ย
ลมพัด
ไปแล้วไหม
เอานั่งเลยบ่
หัว
นั่งระบาดนี่
แซ่บปะยังครับ
พูดละ
โอ้ยปวดพี่น้องสดๆเลย
นั่น
สาดมันมาตึงละ
คนตัวใหญ่เลยแต่เมียนี่
นั่น
กินนู่นแดงธรรมดากันกินนู่นไงนี่น้ำตีนโค้มันกินใบจิกใบห้างโอ้ยบอกพอบ่เมื่อรุ่น
แม่นบ่
อันนี้กินนู่นกลางกินนู่นบ่
ปุ่นนะครับ
ว่าละ
ลงมาแล้วครับ
เวลาขายยำตลาดให้เบื่อกับรุ่นนี้เลย
ตัวใหญ่ๆพอบ่เมื่อนี่มันกินอยู่น้ำ
นี่ละ
พอหาเก็บมันสี่แหละไปขายอันที่เขาไปขุดแม่น้ำพุ
ตีนโค้ใบจิกห้างซุมันเขาจะเอาไฟไปล่อเอา
อันนั้นมันตัวใหญ่
แม่ตัวใหญ่ๆแม่ที่นู่นไง
ไอ้ใส่ไฟไปล่อ
น้ำปลาน้ำโขกอะไรเนาะ
โอ้นี่ มันห่างเขาก็
ใกล้เต็มนี่แล้วพี่น้อง
ใส่เอา แล้วเป็นจุด
หุ่นอ่ะ
บุกไปยังไงบุกเมื่อนี่บุก
หลายๆเลย
มวนกรุบจ้า
คุณน่ะ
พี่น้องโอ้พี่น้องลงดูสิ
เออมันเบิดแล้วไปมันลงมันพุ่งมันไปลมพัดมันไปไกลมันเบิด
นี่โอ้ย
เงา
เว้ยได้ขัวพุ่นแล้วเนาะ
มุกเก็บมาบุ๊ก
มันเบิดแล้วมันเข้ามันไหนมันเบิดหมด
เนาะ
สุดยอดพี่น้อง
มันลงมาทางหาไฟหมองนี่
ตกหัวแล้ว
พูดอ่ะลงหาไฟผมไปเอาไหม
ป้าพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ
เราต้องปิดทางนั้นไป
เดี๋ยวปิดไฟทางนั้นปิดไฟทางนั้นเออเห็นไหมพี่บัดนี้
มาโหล
เฮ้ย
มันเบิดแล้วเด้บัดมันจับมันย่างงาใหม่ลงมาลมพัดแห้งโคตรมัน
มันบินไปทางอื่น
ปิวไปน้ำลม บินไปน้ำลม
ปวดไปบอลดันบอล
โอ้
เดี๋ยวกำลังบินมา
มันก็มีมาเลยอยู่ตัวมันตกลง
อยู่ตีนยายเอพุ่น
ตกลงกับตกลงอยู่ดิผม
น้ำค้างอยู่น้ำมันมันก็บินขึ้นมันเห็นไฟมันก็
เที่ย
กำลังบินมาเห็นไฟ
ลอยมาอยู่ มันตกค้างอยู่น้ำไอ้
มามันมาเรื่อยๆอยู่ดิ
มันอยู่หลังเจ้านี่
หลังคามันบินขึ้นมา
มาเรื่อยๆอยู่
เจ้าเห็นเจ้าก็เจ็บพุ่นตัว ให้เก็บเลยห้ามตี
เพราะนั่นแต่ว่าส้มอยู่ส้มต้นไม้มันว่างลงมาแล้วแต่ว่ามันสิค้างอยู่น้ำสังกะสีหน้าค้างอยู่มันก็เห็นไฟมันก็บินมาอยู่
พูดอะอยู่น้ำตีนพุ่นเนี่ย พูดอะพี่หนุ่
ถ้ามันว่าหนา
น่ะ บินมันบินมันบ่
โอ้ไม่ไรเลยจ้ะ
โอ้ยไหล
หัวอยู่ ผมลงไปมันบินออก
บอกจะยกหนังไฟ <laughs> ก็ได้กิน
กินเลยก็ได้อยู่กิน
ขัวได้เลยนี่ขัวได้เลยครับ
หัวอะไรมันแซ่บจริงๆพี่
ตัวได้ก็ได้กินเพราะว่ามันเป็นใบติ้วมันบ่ทายดอก
มันแซ่บ
เพื่อคันเป็นใบคูนอนๆกับใบย่อยาไปต้องกับยาเป็นยาระบายอ่อนๆเลย
บ้านอ่อน
เบิดแล้วบ่บัดเนี่ย
ครับมันจากอันว่างออกมาลงมามาแล้วที่งานโอ้ยลมพัดแห้งมันปลิวไปน้ำลมหลายคน อันบ่มีลมลมนิ่งๆมันสิทางมาหาไฟอยู่เลย
ต้นบักตะกบมันจะไปกินบักตะกบพร้อมตี
มันก็กบบ่เป็นหยังบ่มีพิษมีหยังจะได้กันครับมัน
บอลถือคู่ไหมลูก
นั่นโอ้
ยอดคูนอ่อนนี่ยอดคูนอ่อน
พี่น้องเลย
แม
กับต้นยอด่โอ้ยอย่าไปต้องเลย
เป็นไงครับ
เต็มคู่เลยครับ
เอามันกำลังบินมาอีกอยู่เด้
เต็มคู่เลย
เป็นยาระบายเลยล่ะ
ผู้นำทีมงาน
เต็มคู่เลยครับ พูดอ่ะ
น้องที่งานกับเอียแล้ว
คันยอดบักม่วงมันอ่อนยอด
เอีย
ไปด้วย
เมียบ
โอ้ยบักม่วง
ได้เมียบเอาแล้ว
ไปด้วยจ้ะแม่
มันยอดแก่ไปแล้ว
น่ะ มาดูพูดอ่ะ
โอ้เต็มคุณนะครับว่าได้หน่อยๆได้ครับพี่น้อง
พูดอ่ะ พูดอ่ะ
คุณอ่ะโอ้ย ได้ขัวกินเลยเฮา
ขวกินได้เลย
คุณถึงมาไม่อีกแล้วมันไม่อีกแล้ว
เอาไม่แล้ว
มันมาไฟมันล่มมันล่มมันล่ม
มันมาจะใส่อ่ะ
มันล้มแล้วมันตกลงมา
ลมมันลงมาอีกว่ะ
ผู้ใดบุอหย่างมาก
กุยกุยกุยมันสอกหยังหนูบ่
มา
มันได้สิไข่ตันอยู่ตัวนึงมันสิย่างบ่มันสิมี
เฮ้ย
กระแทกอีก
โอ้มีซุ่มไปอยู่
อันนี้ผู้ใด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 
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่แล้ว
เอาไม่เอาไม่เอา เต็มหัวอยู่บาทนี่
มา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 แล้วมาแล้ว
เอาน้ำผมเอาละ
ฮะ พี่น้องเอ้ย
มันอยู่มัน
หนาไตแมงกิรุน
มือ
ยังตกกับตกขามกับแก่ตกเด้อ
เรียนเลยดิ
เป็นไง
ไปเดี๋ยวว่าฟังผ่าเลยเรา
มวนบ่
มวน
มวนไปเลย หลานไส้ ฮิปฮอปด้วยนี่ฮิปฮอปเกาหลีนี่
บ่เห็นหุ่งบอลลงนี้
เออลงมานั่นละ
สาดกินเรื่องอะไรเลยวะ
เศร้ายังบ่นี่
มาแล้วลงมาแล้วพุ่น
โอ้ไฟ
หมดแล้วบ่ อยู่ทั้งลมหลายโหดลมแห้ง
อืม
พวกน้องมันไม่ไปหอดแกแล้วมันเลยบ่มากิน
มันคือลมแห้งแค่มือนี่
ลมแห้ง ตกฝน อากาศฝนตก
ไปใจเย็นเนี่ย
ลมแห้งพูดแล้วฝนจะอยู่ประมาณวันที่9ที่10พูดละยางมันมากบ่มากก็ยอด
ไปเบิ่งต้นตะกบเนาะบัดนี้ เลย บักขามเลยบักขามแก่ โทรศัพท์ตรงนี้มันก็ยังสุดยอดแต่ว่า ว้ายมันต้องแบบนี้เลย
เออยังไง โอ้คนนั่น มันก็แสบเลยมันฟ้าๆเลย
บ่คำตอบมันมัน
หัวหน้าทีมงาน เป็นไงวะครับแต่ยกมือเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง
ย่างมากับคู่สามว่างั้นครับว่าจะไปเบิ่งกันกินนู่นใหญ่สิกินบักม่วงกัน มันบ่กินบัดเด้พี่ของแท้เลย
มีแต่ตัวอ้วน
พอกินตัวอ้วนเลยบัดเด้มันดีปานหยังบัดเด้ มันกินต้นอิหยัง
นี่นะต้นนี้นะ
ต้นติ้วบ่ต้นติ้วบ่
แม่นต้นติ้วแซ่บขึ้นยังนี่
แม่น มันเป็นต้นติ้วแซ่บเลย
เอาสาดปูสาดปูสาด ปูสาดเลย บ่ไปพูดบอลไม่ปูบางพูด <laughs> พี่โน่ปูยังไงปูพี่โน่
กินบ่หลายบัด
ปูดิ ปูเลยพี่โน่ปู เออ เอาไปใส่ลงนี่ปุก
มันกินนู่นครับ
เด้อ
เอาล่ำมา
ไปพี่อยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หอบเนี่ย
ไปหาไฟเลย ทีมงานแต่ไม่กินนู่นพี่น้อง
เดี๋ยวเอามุมนี้ไปง่ายสายมุมพุ่น
ฮะ
มาตะโกนกันนะ
บักร้อนบาดเลย
โอ้ย
โอ้ยหลายพร้อมคนนี้มาผม
เอามุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อนก่อนง่ายสายมุมหน้าบ้าน
ไม่ยังบวกเขาหัว
บ้ากับหลานคือ
เออสิต้องบอกกบคน
ก็คือเป็นตะมวนแต่ตายไม่รู้ไปตะมวน
ใช้ยูทูบเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็มีไฟต้น
มวนอยู่เด้
ทัน
กินดิบกินดีกว่าแซ่บบัด
มีอุ่นนอกเก็บคุณเก็บเสือเลยค่ะ
เก็บกินดิบเหลือเข้าปากเลย มันกินใบอันมันกินใบอัน มันกินใบติ้วไหม
ตำหูแล้ว
ป้าเต็มคู่คักมือนี่
ได้หลายเติบ
ห่วยร้ายเลยพุ่นอ่ะ
ง่ายมุมศาสตร์บุ๊กไปง่ายง่ายสายไปหน้าบ้านพี่
หมดไป
ยายไหม
ง่ายพี่ง่ายพี่
มันแล้วบ่ ไปอีกงานหนึ่งไปใจก่อนใจก่อน
อะไรปะดิ
เอา
เดี๋ยวเตรียมพร้อมกัน
เอาเลย
ท่านแม่ทั้งนั้นท่านงานนั้น
เอามาแล้วมาแล้ว
แล้วมุกตะครบ
กูคือมือ
ไปแล้ว
คือว่ามีอะไร
ยิบกบปากว่า ยิบมาตะครบ
เอาแบบที่มาตะโกน
ยิบมาตะครบไม่ได้ยิบที่นู่น
งานนี่บ่ค่อยมีเว้ย
ยุ่งหัวอย่าบุกกูนะ
โอ้งานนี้กูไม่มีว่ะ มันคือบินอยู่มันบ่ลงศาสตร์
เอาอยู่งานจะกบพี่น้อง
มึงกูนะมันไฟไปทั้งไฟ
มันไปพุ่นแหนไปพูนไปพุ่น
ไปเขาเดียวแล้วพุ่น
บุกย่างมัน
กูไว้ได้
สี่ลงแม่เออ
เออเอาใช่ไหม
เหลือมาละ
นั่นแหละ
เป็นไงไหมจากหัวแต่หัวตะกบไหมขึ้นมาไงแต่
มันต้องกินแล้วอยู่อ้อมแถวๆต้นนี่ เอาไฟไปหาแง่งมึงดู
เดี๋ยวเท้าคือแก
ฮะ เพียมันบ่ลงเพีย เพียโอ้ยกอกันเป็นส่วนเป็นส่วนอยู่เพีย
เดี๋ยวเป็นหยัง
อยู่หัวเฮียนมีบ่ต้นอยู่หัวเฮียนว่ามันแย่งไฟไป
ต้นนั้นใบกระท่อมมันกินไปแล้วครับยังตังงา กินตังงาเนาะใบกระท่อมเนาะ
หวานนี่ตะกบ
กูลงให้มันบิน
จบการแสดง
โอ้ได้กล้วยอยู่เลย
โอ้หลายไป
หลายแล้ว
ไปพวกเราเนี่ย
<laughs> ไก่ก้อยไปแล้ว <laughs> ดักไฟ
สวัสดี
เออครัวกินนี่แล้ว ไป จบคลิปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนครัว แซ่บปะตา
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยของมันไงเนี่ย
ไปหามาแล้วก็กินตัวครับพี่น้องพอดา
ปีมึงออกออกแค่ยัง นี่มึงกินตัว
หามาแล้วก็กินมาดิพี่น้อง
มันเริ่มมันเริ่มมันตัวพี่น้อง
ใครบ่มีใครบ่
ใครเคลื่อนครับพี่น้องนี่
ใครหลายเนาะ
ตัวใครบ่ใครเนี่ย
ปกติกินมันเลย
กินบะโล
ไปเบิ่งของไงของที่จานไง
ถามพี่น้องทั้งบึงการเนี่ยได้กินบ่นี่
ได้กินอยู่จ้าแต่ว่าหลายจังซี่
ฮะ
แซ่บเด้อ
พี่น้องทางเมืองการ
ครับจ้า
เจ้าอยู่บึงการป่ะ บุกแซ่บบ่บุก
แซ่บจ้า
โอ้ย
อย่าเอาปีกมันออก
ข้ากกลิ้นเดียว
จังสิบุก
ก็ยำมันแหลก
ใส่ขวดแซ่บบ่ แซ่บ
ๆข้อเจ้าหันนะตัวนึงเก็บกินนะ
มีข้อไหมตัวนึงอะ ข้อเสีย
ฮะ
ไอ้พวกนี้ครับ
อยู่ข้าง
ไอ้พวกนี้
เฮ้ย
ให้ตรงข้างข้อเสียข้าง
ไม่ลืมมูจัก
เฮ้ย
กินนุ่น
ในสมัยใหม่
เขาใส่พี่น้องไม่ค่อยแซ่บเดี๋ยว กินนุ่น กินนุ่นใหม่ๆสิพี่น้องต้องแบบสิ
ใจกันนะเนาะใจที่ดีดเนาะ เขากินกับบัดนี้
หอมเห็นไหม มันใหม่ บ่หอมหอม
มัน
มีเยอะ
ผิวมันบ่เป็น
เฮ้ยมีกระแดกบองครับ
นี่ว่ากินเขาอีเถาะอีไฟว่า
บ่แม่ที่แม่ไม่ใช่ว่าสิหาเขาไม่กิน
บ้าบ่ได้
เบรกเลย ไอ้บุกเบรกไปก่อนเลย
ใช่ป่ะ
แซ่บครับ มันไข่เต็มท้องเลยครับ ตัวใหญ่ๆตัวตึง
นะครับบ้านนอกเข้าไปจังซี่แหละครับบ้านนอกบ้านนาเขาได้กินของ
ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยกินน่ะ
กินตามนา ตามฤดูกาล
ใครเอาไปแปะ
ปีนึงกินได้นึงเลย
โอ้แซ่บ
มันเดือนเบิดจัก2-3 มื้อนี่ก็เบิดแล้ว
อันที่อัน เอ้ห่อแบบเหม็น
กินนู่นไงบัดนี้ กินนู่นไงมันสิออกบัดนี้
อันนี้แซ่บยายมาแม่ พี่น้อง
สีออกกว่านี้กุ้งร้องแดง ดำเนาะ ปีกมัน
อ่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะบุกเนาะ
จ้า
เฮ้ย
จ้าบ๊ายบายจ้า
บ้าน ครับ แม่
ครับคลิปหน้าครับผมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับสวัสดีครับ
ตา
ครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับ
กดติดตาม
เอ้ยหลานชาย รอบ่พี่น้อง ฮิปฮอป เกาหลีเกาหลี